พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป วันนี้ไปทำบุญงานกฐินสามัคคีที่จังหวัดราชบุรีกันครับ
ด้วยความศรัทธาของบ้านเกิดผู้ใหญ่ยุทธทีมงานของ นะครับได้เกษียณทมแล้วจากด้านหน้าก็ได้ครับจะเตรียม ของ มาแล้วนะครับ ทีมปีวงสามห้าเจ็ดลอตเตอรี่ครับเก้าโมงครึ่ง นาทีนะครับและท่านที่จะมาจองจดชื่อประชุมและแจ้งให้ ทาง ครับก็จะมีคูปองไปแลก ที่ระลึกของที่ระลึกที่อยู่ที่ ครับสายทานสายบุญนะครับของพระไตรที่จองไว้แม่ชุบเนี่ยยังไม่ได้ลงเลยว่าจ่ายแล้วอ๋อน้องจงชุนพร้อมครอบครัวหนึ่งใบคุณอาทรคุณวิ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้มาร่วมทำบุญทอดกฐินในวันนี้ หลวงพ่อท่านจะได้นำมาซ่อมสร้างศาลาการเปรียญนะครับเพื่อให้เป็นที่ประกอบศาสนาอีกพิธีของพี่น้องชาวจังหวัดลำปางและใกล้เคียง สามัคคีกันในวันนี้ หลายท่านที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับหลังจากที่เราทอดกฐินสามัคคีกันเรียบร้อยแล้วหลายท่าน ก็จะมีที่ท่องเที่ยวนะครับให้เราไปเยี่ยมชม ภูผาแอกหรือบริเวณอุทยานหินเขาปูที่ตำบลเกาะพะพาจากนี้เดินทางไปก็ประมาณสิบกว่านาทีเท่านั้นเองนะครับในอนาคตเราจังหวัดราชบุรีขณะนี้กำลังพัฒนาปรับปรุงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทาง
พร้อมยังครับพร้อมแล้วส่งสัญญาณให้ผมด้วยผมจะได้เรียกชื่อ ทางคณะเจ้าภาพได้ไปรับพระไตรและของที่ระลึกนะ อย่างนี้ครับผมอนุญาตนะครับ ออยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับจะได้ อัปเดตในเรื่องของรายชื่อของพระไตรไม่งั้นนะครับจะต้องไปส่งผมที่ด้านหน้า นะครับขออนุญาตฟังผมนิดหนึ่งในเรื่องของขั้นตอนนะขั้นตอนของพิธีการในวันนี้ท่านประธานได้เดินทางมาถึง เลขอยู่ที่พระไตร นะครับมีเลขอยู่ที่พระไตรขั้นตอนนะครับนะครับในตอนที่จะถวายผมจะเรียกไม่เรียกชื่อนะผมจะเรียกพระพุทธสิบท่านสิบท่านสิบท่านตามที่ที่อยู่นัมเบอร์อยู่เลขในในที่พระไตรนะครับนะครับถ้าออกมาทีเดียวพร้อมกันหมดเลยก็จะทำให้ดูแลแล้วไม่สวยงาม ครับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวทางคณะ เตรียมน้ำ พระไตรนะครับเมื่อพระคุณเจ้าขึ้นจากเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางมาจุดเทียนธูปที่หน้าพระรัตนตรัยนะครับ คุณสิริวัลวงแก้วนะครับมารับผ้าไตรด้วยคุณสิริวัลวงแก้วมารับผ้าไตรด้วย ตอนนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเรียกประธานนะครับมาจุดเทียนธูปที่หน้า และเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมประนมมือเพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัยไปพร้อมท่านประธานขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณอาปัญญาผู้สว่างได้เป็นพิธีกรทางศาสนาขอกราบเรียนเชิญด้วยครับ
และพระเถรานุเถระทุกรูปพระรัตนตรัยตั้งใจสมาทานศีล ตั้งมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเรนะ พุทธ
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมมิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเม ระยะมัชฌะปมา ทานา เวระมณีสิกขาปะ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจ สิกขาปทานิ สีเลนะสุคะติงยันติ
สาธุ
สีเลนะ โภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ธะเย
สาธุ
ครับ นะ อาจารย์สุขนะครับก็จะ กล่าวนำเป็นภาษาบาลีส่วนตัวแทนวัดพระธรรมกายก็จะกล่าวนำเป็นภาษาแปลเป็นภาษาไทยนะครับพร้อมกับที่ มาถึงที่กล่าวคำอธิษฐานก็จะยกผ้าไตรขึ้นที่ แล้วก็อธิษฐานจิตนะครับ
นะโม
ยกผ้าไตรขึ้นครับยกผ้าไตรขึ้นมาครับ เรียนเชิญทุกท่านยกผ้าไตรไว้ที่ข้อศอกนะครับแล้วตั้งจิตอธิษฐานนะครับว่าตามท่านประธานนะครับ เรียนเชิญครับท่านประธาน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังภันเต มะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเตสังโฆ อิมัง สปะริวารัง
วิวารัง
กฐินะทุสสัง
ปัจนะทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะหิตวาจะ
ปฏิตวาจา
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง อะภะระตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่
แด่พระสงฆ์
แด่พระ
พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
วางไว้บนพานด้วยนะครับ พระคุณเจ้าจะทำการประโยชน์นะครับ ครับเดี๋ยว ท่านอยู่กับท่านที่เดิมนะครับ เราอาราธนาพระเจ้าได้ทำการสวด ครับ ที่ นะครับขอท่านทาน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิดานิโคอวุโส อิดังสปริวารัง กฐินัสสังสังฆัสสะ กฐินัตถาลาละหะกาเลเยวะ อุปันนังอิทิเสจะกาเลเอวังอุปันเนนะสุเตนะ กฐินัตถาโลปัสสังพุทธานังภิกขุนังภควตา อนุญญาโตเยนะอาคันตมานัสสะสังฆัสสะ ปัญจสปิสันติมนามันตจาโรอสมาดานะจาโร คณะโภชนัง ยาวะทัตถะเอวลัง ทีรุปาโดโสเนสังภวิสติ จะโตสุปิเทมันติเกสุมาเสสุจีวรกาโลมหันติกโตภวิสติ อิดานิปนะสังโฆ นากังกติ อารังธามะพันเต
โต ภะคะวะตา โอภาสา อัคคาระวะเกเนวะ อนุญาโต นังยตระอุปลสะ อัคคารา อัตตังโหติ กาทินังติพุตังภะคะวะตา นะสังโฆ ปฏินังมาตาเตสังฆัสสะ สังฆัสสะ อนัสสะ สาม โหติกาทินัง อิดานิสติมังปฏินังพุทธังสัสสามะ ปฏินังอัปริตุง โยวาปนาติสหิตติ อาชีวจีวรานัม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม
สะสังฆัสสะ วุจจติ สาธุ ภันเต สังโฆ อิมัง กฐินะทุสสัง ทุสสะปะริวาระภูตัง
ครับเดี๋ยวเรียนเชิญ ทั้งสามท่านนะครับ เชิญครับเรียนเชิญครับ จับด้วยกันแล้วพวกเราก็โมทนาก็ได้นะครับนะ ถ้าไม่สะดวกออกมาโมทนาสาธุนะครับขอให้ โมทนาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะสาธุแปลว่าใช่แล้วดีแล้วชอบแล้วนะครับที่เรามาทำบุญกิริยาในวันนี้ถือว่าเป็นอานิสงส์บุญโมทนาสาธุ หมดยังครับ บริวารกฐินมา
มีย่ามย่ามบน
ต่อ ย่ามย่ามด้วยย่ามด้วยย่ามที่อยู่ด้านบน
ด้านขวา ย่าม
ย่ามเอามาทั้งหมดเลยนะครับบริวารกฐินเอามาเลย นะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนเชิญเจ้าภาพผ้าไตรแต่ละ ใบนะครับหนึ่งถึงสิบแล้วก็สิบเอ็ดถึงยี่สิบออกมาทีละชุดนะครับ
ย่ามออกมาด้านขวาสีแดง
อยู่ด้านบนเลยนะครับอยู่ด้านบนเลย ดูบริวารให้หมดเลยนะครับ
ย่าม
เราสมมตินะครับ ครับเพื่อเป็นการใช้กฐินหรือ บรรดาสาธุชนทุกท่านนะครับ โมทนาสาธุสาธุสาธุนะครับ หมดยังครับ ระวังนะระวังที่มันแหลมระวังระวัง ครับเครื่องกฐินทางประธานก็ได้จัดเตรียมมาทั้งหมดเลยนะครับได้จัดเตรียมมาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบาตรตาลปัตรอัฐบริขารต่างๆนะครับนะ โมทนาสาธุสาธุสาธุ ครับเมื่อหมดแล้วนะครับเรียนเชิญท่านประธานแล้วก็นะครับตัวแทนคุณนพพรเทพสิทธานะครับคุณณรงค์ศิริรัตนไพฑูรย์นะครับ ถวายผ้าไตรที่ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับนะความประทานอภัย พอดีนะตอนแทรกมานะครับจากที่ได้รัน ลำดับขั้นตอนไว้เมื่อกี้มาแทรกเลยครับเรียนเชิญคุณบุญลือครับบุญลือเชยชินะครับเรียนเชิญครับ โมทนาสาธุสาธุสาธุ ขอบคุณนะครับทั้งสามท่านไม่ว่าจะเป็นคุณแตงคุณนพรเทพศรีธาที่มอบปัจจัยเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาทมาร่วมถวายในวันนี้ด้วยนะครับ เรียนเชิญครับสิบท่านออกมาเลยครับสิบท่าน หนึ่งสองไปแล้วเมื่อกี้นี้ ถ้าไม่ครบไม่เป็นไรถวายได้เลยครับถวายได้เลยเดี๋ยวผมจะได้รันต่อไปเลย โมทนาสาธุนะครับของที่ระลึกก็ รับไปแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับเจ้าภาพพระไตร เดี๋ยวนะครับ ถ้าท่านใดนั่งไม่ถนัดเข่า ปวดก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยืนก็ได้นะครับแล้วก็นอบน้อมที่พระคุณเจ้า โมทนาสาธุนะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบครับยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเรียนเชิญครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผมยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบครับ เรียนเชิญครับยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบครับ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบครับสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบครับเรียนเชิญครับขอกราบเรียนเชิญครับสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ เข้าได้เลยครับเข้าได้เลยครับ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบครับสี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบครับเรียนเชิญครับสี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ครับกราบประชาสัมพันธ์นะครับร้านค้าโรงทานนะครับ ร้านค้าโรงทานนะครับ เตรียมภัตตาหารแก่พระพุทธเจ้าด้วยรวมไปถึงนะครับที่รับรองของแขกของภัตตาคารแล้วก็วัดธรรมกายด้านบนนะครับยังไม่ได้รับประทานกันนะครับสายทานสายลมที่อยู่ด้านบนเผื่อไว้ด้วยนะครับเผื่อไว้ด้วย ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบครับห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ช่วยดูด้วยครับเจ้าหน้าที่บางท่านผู้เฒ่าผู้แก่ช่วยพยุงนิดหนึ่งนะครับอำนวยความสะดวกด้วยนะครับบางท่านอาจจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ขาแข้ง ครับหมายเลขธงที่ติดไว้กับกล้วยนะครับยังมีนะครับนะยังมีหมายเลขท้ายสวยๆสามตัวนะครับท่านชอบเครือไหนท่านชอบหมายเลขไหนที่ติดเอาไว้ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบผ้าไตรนะครับเรียนเชิญครับหกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเสียอายุราชการอย่างสวยสดงดงามแล้วนะครับท่านก็เดินสายทำบุญนะครับนะขอบพระคุณมากนะครับที่มาร่วมบุญร่วมกุศล เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบครับเรียนเชิญครับ โมทนาสาธุสาธุกับสายบุญนะครับเดี๋ยวยังมีพุ่มนะครับพุ่มกฐินอีกนะครับนะเดี๋ยวใจเย็นๆนิดหนึ่งด้านล่างร้านค้านะครับเดี๋ยวค่อยๆทยอยออกนะครับด้านบนยังไม่ได้ทานเลยนะครับนะ ค่อยๆทยอยกัน นะครับ นะ การถวายผ้าไตรนะครับก็นำเรียนง่ายๆท่านบอกว่าได้บวชพระหนึ่งองค์นะครับก็โมทนาสาธุกับท่านด้วยเพราะการได้พระหนึ่งองค์บวชพระหนึ่งองค์ก็ได้ต่อพระศาสนาไปอีกร้อยปีพันปีนะครับนะ เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเรียนเชิญครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้นะครับ ถวายพุ่มนะครับกฐินผ้าป่า นะครับ ครับกล้วยนะครับที่อยู่ด้านหน้าทั้งสองเครือนะครับพอดีทางคณะเจ้าภาพที่เอามาจะถวายท่านประธานกฐินนะครับก็ขอความกรุณานิดหนึ่งนะบางท่านอาจจะ มีความต้องการที่เห็นแล้วสวยนะครับเห็นแล้วโอ้โหมีความอุดมสมบูรณ์นะครับของชุมชน ได้ตาม บริวารได้ตาม นะ ครับเดี๋ยวพุ่มแต่ละพุ่มนะครับเรียนเชิญตามมาได้เลยแล้วก็ตามลงไปนับ เอาซองนะครับถุงแล้วก็ยางแล้วก็กระดาษเอามาให้ท่านจดถึงกลุ่มไหนกลุ่มไหนสายไหนอ่ะโมทนาสาธุ สาธุสาธุนะครับอ่ะเอาลงไปนับเลยครับคุณกุ้ง เอาลงเลยครับเอาลงเลยครับ อ่ะโมทนาสาธุ เจ้าหน้าที่ช่วยนิดหนึ่ง ครับยกนะนะครับเดี๋ยวให้ แก่ทางคณะงานบุญได้เลยนะครับก็เป็นการโปร่งใสตอนนี้นโยบายของทางสำนักพุทธนะครับแล้วก็พระเถรานุเถระได้ ต้องการให้โปร่งใสตรวจสอบง่ายนะครับทางวัดของเราก็เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับพุ่มแต่ละพุ่มเรียนเชิญได้เลยจะได้ลงมานับนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ ผู้ในนามนะครับเรียนเชิญทุกสายบุญเลยนะครับมานับ ถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อซึ่งเป็นประธานฝ่ายสงฆ์จะได้ให้ทางกรรมการวัดและก็ตัวแทนของท่านได้นับแล้วก็ตัวเลขจะได้เช็คยอดจะได้รวมกันว่าปีนี้สายทานสายบุญของเรานะครับจะหลั่งไหลให้เป็นนะครับสำเภาของเราหรือเปล่า นะครับนะเดี๋ยวจะได้ประชาสัมพันธ์และประกาศให้สายบุญแต่ละสายได้รับทราบว่าสายบุญแต่ละสายเท่าไหร่และรวมยอดทั้งหมดเป็นปัจจัยที่จะสร้างศาลาการประเรียนหลังนี้เท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นการบุญในเรื่องของการจัดสถานที่บุญหลังการจองผ้าไตร บุญของในเรื่องของพุ่มบุญของการออกร้านค้าโรงทานนะครับถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญของกฐินในปีนี้โมทนาสาธุสาธุสาธุ พุ่มร้านค้าด้านล่างครับพุ่มร้านค้า นะครับนำขึ้นมาได้เลยนะครับพุ่มร้านค้านะครับจะได้รวบรวมตัวเลขนะครับเดี๋ยวพระคุณเจ้าก็ต้องฉันพระทหารเพลเดี๋ยวจะชัดนิดหนึ่งนะครับกรวดน้ำรับพร โมทนาสาธุสาธุระลึกถ่ายรูปช่วยกันนะครับกระจายข่าวสารงานบุญของวัดประเสริฐราชรังสรรค์ในวันนี้ให้ทั่วถึงไปยันอเมริกาไปยันยุโรปไปยันแอฟริกาเลยว่าศาสนาพุทธของเรายังเข้มแข็งยังมั่นคงในแรงศรัทธาบุญของพ่อแม่พี่น้องทุกสายบุญของเราชาวพุทธมามกะนะครับโมทนาสาธุ เดี๋ยวเตรียมนะครับทางเจ้าหน้าที่คณะกรรมการวัดไปเอานะครับ ถุง แล้วก็ยางรวมทั้งปากกากระดาษมาให้แก่พุ่มแต่ละสายด้วยนะครับที่อยู่ด้านบนแล้วก็ท่านผู้ใหญ่กองอีกหลายๆท่านนะครับโมทนาสาธุกับสายบุญท่านบุญลือโมทนาสายธุกับสายบุญของคุณพี่ละอองคุณพี่โสเพนนะครับแล้วก็ สายบุญจากกรุงเทพสายบุญจากคุณแม่เสริมสุขเขียว นะครับสายบุญจากคุณนพรเทพสิทธาอีก สองหมื่น บาทนะครับโดยตัวแทนของท่านนพรก็คือท่านอบตณรงค์สิริวัฒนไพฑูรย์นะครับพร้อมครอบครัวนะครับนอกเหนือจากการได้จองผ้าไตร ได้นำน้ำมาถวายในงานนี้แล้วพี่ณรงค์ยังเป็นตัวแทนของคุณนพรเทพสิทธาด้วยโมทนาสาธุคุณสนม นะครับนพกูลเมื่อวานบอกให้ไปบอกบุญพักเดียวนะครับวันนี้ได้มาเป็นพุ่มเป็นหน่อเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับโมทนาสาธุให้ค้าขายร่ำรวยรวยเงินรวยทองรวยจะให้เก็บนะครับเดี๋ยวอยู่กรวดน้ำรับพรอีกสักนิดเดียวนะครับกรวดน้ำรับพรจากพระคุณเจ้าด้วยนะครับนะ ขอบคุณนะครับครอบครัวเสงประเสริฐนะครับท่านจะเห็นรูปด้านหลังนะครับเป็นต้นทุนแรกนะครับต้นทุนแรกในการถวายที่ดินนะครับคุณพ่อไปคุณอดีตท่านผู้ใหญ่ไปเสงประเสริฐคุณแม่จีเสงประเสริฐคุณ ผู้ใหญ่แม้เสงประเสริฐแล้วก็คุณย่าอยู่คุณปู่เต็มนะครับแล้วก็ คุณแม่บุญมากสุขพันธ์แต่ละ สายด้วย พี่พี่ยอมพี่ยอมช่วยนำถุงและก็ยางรวมทั้งกระดาษปากกามาให้ที่นักนะครับท่านจะได้ลงหมายเลขนะครับ ท่านรองพิเชษฐ์ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณท่านสารวัตรชลอมณีจันทร์สารวัตรกำนันตำบลหนองนา ทางชมรมกำนันผู้กราบเรียนเชิญทั้งสิบท่านด้วยความเคารพครับผม ท่านแรกท่านสมเกียรติเสงประเสริฐท่านที่สองคุณวันวิสาเสงประเสริฐท่านที่สามคุณทองสุขเลิศกวินอนันต์ ท่านที่สี่คุณปีชาสิริองอาจคุณปีชาสิริองอาจเดี๋ยวครับ ครับคุณปีชา ท่านประหลัดพลมีสติ ท่านมนัสนันเลิศกวินโชคคุณสุวดีทวีสุวรรณไกรคุณสุรสิทธิ์เลิศกวินอนันต์ คุณประมวลอ่อนคุณประมวลเสงประเสริฐคุณประมวลเสงประเสริฐ คุณประมวลเสงประเสริฐ ขาดอีกหลายท่านนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับขึ้นมาถวาย ของนะครับคุณประมวลครับเรียนเชิญด้านหน้าครับถวายของชัยธรรม อยู่เบื้องหน้าพระพุทธเจ้าเลย ครับก็ขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าภาพนะครับทุกๆส่วน นะครับทุกๆกองไม่ว่าจะเป็นนะครับ